เรื่องราวต่างๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACK ROOM Channel สำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวหลอนๆของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวธรรมชาติโดยรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อ หรือเรียกสั้นๆว่ารถยนต์ออฟโรดนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับฟังได้เลยครับ ในชื่อเรื่องว่า คืนแคมป์หลอน หมู่บ้านกะเหรี่ยง เนื่องจากระยะเวลานี้เป็นช่วงฤดูฝน เป็นฤดูของการท่องเที่ยวธรรมชาติป่าเขา ซึ่งผมนั้น ก็มิอาจจะปล่อยโอกาสนี้ให้ผ่านไปโดยการนอนอุดอู้อยู่ในบ้านเฉยๆ จึงจัดแจงกางปฏิทินเพื่อหาวันหยุดยาว และนัดหมายกับกลุ่มพี่ๆที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวธรรมชาติด้วยรถยนต์ออฟโรดเข้าพื้นที่เพื่อดื่มด่ำกับธรรมชาติ เปลี่ยนที่สังสรรค์แบบที่เคยทำกันอย่างทุกๆปี ณวันที่ออกเดินทาง ทริปนี้ก็เหมือนทริปก่อนๆของผม จุดหมายปลายทางอยู่ที่น้ำตกแห่งหนึ่งในอำเภอสังขละบุรี เป็นน้ำตกที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก ระยะทางจากหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงด้านนอกจนถึงน้ำตกข้างใน ก็เห็นจะประมาณ10กิโลได้ แต่เนื่องด้วยสภาพทางที่ทุรกันดาร พวกเรากะเกณฑ์กันคร่าวๆว่าจะต้องมีถึง 9-10 ชั่วโมงแน่ๆ ในการเดินทางเข้าพื้นที่ครั้งนี้ ด้วยสภาพอากาศในขณะที่เราเดินทางนั้น อยู่ในช่วงฤดูฝนพอดิบพอดี ก็เลยเพิ่มความยากลำบากในการเดินทางเข้าไปอีกระดับ แต่พวกเราก็มุ่งมั่นที่จะไปสัมผัส กับรสชาติความท้าทายเช่นนี้อยู่แล้วแหละครับ ผมนัดกับพวกพี่ๆอีก5คนที่ปั๊มน้ำมันบริเวณอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี โดยพวกพี่ๆเดินทางกันมาทั้งหมด3คัน รวมรถผมอีก1คัน สรุปรวมทริปนี้เราเดินทางเข้าพื้นที่กันทั้งหมดจำนวน4คัน จากนั้นก็แบ่งกันเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกจัดแจงซื้อหาเสบียง เพื่อนำไปรับประทานตลอดการเดินทางของทริปนี้ ส่วนผมกับพี่อีกคนหนึ่งชื่อพี่ไม้ ก็ได้พากันขับรถเลยไปหาผู้ใหญ่บ้าน ที่พี่ไม้เขานั้นพอที่จะรู้จักคุ้นเคยกันอยู่ ก็เนื่องด้วยพี่ไม้เคยเป็นคนบ้านเดียวกันกับผู้ใหญ่บ้าน ตอนครั้นสมัยเป็นเด็กที่จังหวัดชัยนาท ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านนั้นจะได้ภรรยาเป็นคนสังขบุรี และจึงย้ายถิ่นฐานรกรากเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่หลายสิบปีแล้ว ที่เข้าไปหาก็เพื่อไหว้วานให้ผู้ใหญ่หาคนนำทางเพื่อที่จะพาเข้าไปดูน้ำตกอย่างที่เราตั้งใจกันไว้ ที่ที่กูจะไปเนี่ยพอจะมีคนนำทางให้พวกกูได้บ้างไหมวะ พี่ไม้ถามผู้ใหญ่บ้านด้วยวาจาที่สนิทสนมเป็นอย่างมาก ผู้ใหญ่บ้านตอบกลับมาว่า มึงจะไปกันจริงๆเหรอวะ ระวังระวังหน่อยก็แล้วกัน งั้นเดี๋ยวกูให้ลูกน้องกูหาคนนำทางเข้าไปให้ ผมแปลกใจกับคำว่ามึงจะไปจริงๆเหรอวะของผู้ใหญ่บ้านเอามากๆแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เราก็อุตส่าห์มากันถึงที่นี่แล้วเสียเวลาเสียเงินตระเตรียมรถกันมาแรมปีเพื่อทริปนี้ คงจะไม่ถอยเอาง่ายๆเป็นแน่ ลูกน้องของผู้ใหญ่บ้านจึงไปตามนายพรานมาคนหนึ่งเป็นพรานป่าแก่ๆสักเต็มตัว ลุงเขาเก็บหาของป่าอยู่ในบริเวณนี้มาหลายปีจึงชำนาญเส้นทางในป่าแถบนี้เป็นอย่างมาก ลุงพรานบอกกับพวกเราว่า ลุงจะไปส่งพวกเองแค่ปากทางเข้านั้นเท่านั้นนะ ลุงไม่อยากเข้าไปสุดด้านใน พอดีข้าต้องไปเฝ้าไร่กลัวช้างมันจะลงมากินพืช พวกผมกับพี่ๆก็เลยปรึกษากันว่าขอให้คุณลุงพรานป่าวาดแผนที่คร่าวๆให้พวกเราหน่อยกันหลง หลังจากนั้นลุงพรานป่าก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์นำเพื่อไปส่งพวกผมที่ปากทางเข้าป่า เวลาตอนนั้นประมาณบ่ายโมงกว่าๆก็เหมือนกับป่าแห่งอื่นๆที่พวกผมเคยไป เป็นสภาพป่าที่ค่อนข้างรกทึบ มีต้นไม้ปกคลุมพอขับไปสักระยะพวกพี่ผมเขาหันไปเห็นศาลเจ้าเก่าหลังหนึ่ง เลยปากทางเข้ามาสักระยะ จึงเอ่ยปากผ่านวิทยุสื่อสารออกมาว่า เฮ้ย พวกเราจอดเอาของไหว้เจ้าที่หน่อยไหมจะเข้าที่เข้าทางเขา รุ่นพี่อีกคันจึงตอบกลับผ่านวิทยุสื่อสารออกมาว่า ไม่ต้องหรอกเสียเวลานี่จะเย็นแล้วเดี๋ยวจะมืดเอาซะก่อน ผมก็เลยไม่อะไรมาก ตั้งหน้าตั้งตาขับรถมุ่งหน้าเดินทางเพื่อเข้าไปยังตัวน้ำตกอย่างเมามันต่อไป บรรยากาศภายในป่าก็ชื้นๆครับเพราะมีต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมแทบไม่เห็นแสงแดดส่องลงพื้นดิน แถมยังเป็นช่วงฤดูฝนท้องฟ้าจึงเต็มไปด้วยเมฆที่บดบังแสงของพระอาทิตย์ตลอดวัน พวกผมหยุดเติมพลังเวลาประมาณ 5 โมงเย็น และสักพักเราก็ออกเดินทางลุยกันมาอีกประมาณ1ชั่วโมง แล้วพวกเราก็ถึงน้ำตกครับ มันสวยงามมาก สวยจนพวกผมหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง สวยเกินคำบรรยายจริงๆครับ พวกผมกับพี่ๆพักผ่อนหย่อนใจ ดื่มด่ำกับธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยได้สักระยะ ก็จัดแจงหาพื้นที่ตั้งแคมป์ทำอาหารกางเต็นท์ผูกเปลกันตามอัธยาศัย ผมก็เลยกะว่างั้นตั้งแคมป์มันข้างๆน้ำตกก็เลยแล้วกัน จะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติกันอย่างเต็มที่ พวกผู้หญิงก็ได้ถ่ายรูปเล่นน้ำกันสักพัก พอเริ่มสิ้นแสงของพระอาทิตย์ก็จึงได้จัดเตรียมอาหารกัน ส่วนผมกับพวกพี่ๆก็นั่งจิบเบียร์เล่นกีตาร์กันเพลินๆ ฟังเสียงน้ำตกเสพสมกับบรรยากาศที่สุดจะบรรยายในค่ำคืนนี้ เวลาประมาณ 3 ทุ่ม พวกเราก็ก่อกองไฟนั่งล้อมวงกันตามประสา พูดคุยกันถึงเรื่องราวระหว่างทางที่ได้พบเจอกันอย่างออกรสออกชาติ กลมกลืนไปกับเสียงของป่าเขา คละเคล้าไปด้วยสุราและของมึนเมา ผนวกรวมกับเสียงกีตาร์จากพวกพี่ๆที่บรรเลงขับกล่อมให้ได้สดับรับฟังกันอย่างลงตัว ผ่านมาได้สักระยะหนึ่ง แฟนของรุ่นพี่คนหนึ่งในกลุ่มเกิดปวดฉี่ จึงได้พากันเดินไปฉี่ในป่ารกทึบออกห่างจากจุดที่เราแคมปิ้งไปได้ไม่ไกล และสักพักก็กลับกันมาครับ แต่ทว่ารุ่นพี่ผมคนนั้นก็ปกติครับ ร้องเพลงสังสรรค์ไปเรื่อยเปื่อย แต่มันแปลกที่แฟนของพี่เขาครับ หลังจากที่กลับมาพี่เขาก็นั่งเงียบไม่พูดไม่จา ตัวสั่น น้ำตาคลอ ทั้งที่ปกติก่อนหน้าที่จะลุกขึ้นไปฉี่ ก็เป็นคนที่ร่าเริงที่สุดในแก๊งเลยก็ว่าได้ รุ่นพี่ผมที่เป็นแฟนเขาก็เลยถามว่า แกเป็นไรอ่ะ เขาก็ไม่ตอบครับ เอาแต่นั่งก้มหน้าก้มตาสั่นอยู่อย่างนั้น ทั้งหมดก็เลยหยุดร้องรำทำเพลง หันมาทั้งสะกิดทั้งถามทั้งเขย่า แต่เขาก็ไม่หือไม่อือกับพวกผม จนพวกผมจนปัญญา จนผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ ผมจึงยกมือไหว้พระที่ผมห้อยคออยู่ ซึ่งเป็นพระที่ผมได้รับมาจากพ่อผมตั้งแต่สมัยวัยรุ่น และคล้องคลอติดตัวมาจนถึงปัจจุบัน ถอดไปคล้องคลอให้พี่เขา จากนั้นพี่เขาก็สลบฟุบลงไปเลย งงกันเลยสิครับทั้งกลุ่ม นั่งมองหน้ากันเอ๋อเลย จากนั้นพี่เขาก็เลยพาแฟนเขาไปเข้านอน และพวกเราทั้งหมดก็แค่คิดในแง่ดี ว่าสงสัยเป็นเพราะไข้ขึ้น เนื่องจากโดนฝนพรำมาทั้งวัน เลยทำให้เกิดอาการเช่นนี้ และจากนั้นพวกเราก็กลับมาสังสรรค์กันต่อ เวลาล่วงเลยไปดึกขึ้นดึกขึ้น ประมาณเที่ยงคืน พวกเราก็เริ่มง่วง เลยจะพากันเข้านอนกันทั้งหมด มีพี่คนหนึ่งในกลุ่มได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ไม่ไกลจากพวกเรา จึงได้หันไปมอง ตรงทางที่เราขับรถลุยกันเข้ามา ก็เห็นเป็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง อุ้มลูกเดินออกมาจากเงามืดของป่า และค่อยๆเดินผ่านเข้ามาที่พวกเราตั้งแคมป์กันอยู่ พี่ในกลุ่มเลยถามว่า ป้าครับ ป้าจะไปไหนครับ ดึกขนาดนี้ พวกผมก็หันไปมองกันหมดด้วยความตกใจ ป้าแกก็เลยบอกว่า ลูกป้าไม่สบายจะพาไปหาหมอที่หมู่บ้าน แต่ป้าแกพูดไม่ค่อยชัด ออกสำเนียงแบบกะเหรี่ยง ต้องพยายามตั้งใจฟังถึงจะเข้าใจ แต่ผมกลับเอ๊ะในใจคิดอยู่คนเดียวว่า นี่มันจะตีหนึ่งแล้วนะป้า ป้าเขาจะเดินอุ้มลูกออกมา ทั้งๆที่ทางมันก็มืด แล้วก็เละไปด้วยโคลนขนาดนั้นได้อย่างไร พี่ในกลุ่มเห็นผมทำหน้าตกใจ ก็เลยหันมาบอกผมว่า เอาน่า ป้าเขาเป็นคนพื้นที่ แกเข้าออกประจำ ไม่ต้องไปอะไรกับเขาหรอก พวกเราเลยบอกป้าแกไปว่า ให้พวกผมไปส่งไหมครับ แต่ป้าแกปฏิเสธ บอกว่าไม่เป็นไร ทางมันไม่ดี เดินไปจะเร็วกว่า เดี๋ยวป้าออกไปเอง จากนั้นป้าเขาก็เดินหายไปในเงามืด ตามทางที่รถมุ่งออกไปยังหมู่บ้านด้านนอก พวกเราก็เก็บข้าวของเข้านอน แต่นอนไปยังไม่ทันจะหลับดี ผมได้ยินเสียงข้างนอกเต็นท์ เหมือนมีคนเดินย่ำใบไม้อยู่ด้านนอก ผมจึงหันไปสะกิดเพื่อนผมที่มาด้วยกันว่า มึงได้ยินป่ะ เพื่อนผมมันบอกว่า เงียบปากของมึงไปเลย หลับๆไปไซหา ในป่าเวลาได้ยินอะไรตอนกลางคืนเขาห้ามทัก ไอเราก็โมโหครับ ก็คนมันได้ยินจะให้ทำอย่างไร แต่สักพักเสียงก็เงียบไป แต่ทว่ามันยังไม่จบแค่นั้น ประมาณตี 3ผมได้ยินเสียงนกหวีดแว่วๆมาตามลม ตามด้วยเสียงเหมือนกับฝีเท้าหลายๆเท้าย่ำอยู่กับที่ พี่เขาเล่าว่าพี่จำได้แค่ว่าพี่ปวดฉี่เลยชวนแฟนพี่ไปเพื่อไปเป็นเพื่อน ทำธุระเสร็จก็มองไปเหนือน้ำตกด้านบน กลับเจอเงาดำๆรูปร่างใหญ่ ตาสีแดงเป็นไฟ พี่จ้องไปที่มัน แต่มันตาแดงเถือกเหมือนสีเลือด จากนั้นเงานั่นมันก็หัวเราะ และยกมือชี้มาทางพี่ด้วยความโมโหเป็นอย่างมาก และจากนั้นพี่ก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย พวกเรางงเลยครับงงกันมาก งงกันจนทำอะไรไม่ถูกอึ้งกันอยู่พักใหญ่ก็เลยตัดสินใจอาบน้ำทำธุระเก็บข้าวของเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านด้านนอกเพื่อออกจากพื้นที่ เดินทางมาถึงปากทางประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆ พวกผมจึงนำข้าวของที่ยังคงพอมีเหลือบ้าง หรือที่ยังไม่ทันได้ใช้ได้กินมาเซ่นไหว้ศาลตรงปากทางกราบไหว้ขอขมาในสิ่งที่ได้กระทำผิดไป แต่ขณะที่กำลังขับรถเดินทางกลับมุ่งหน้าเข้าไปยังหมู่บ้านด้านนอกนั้น ก็ได้เกิดอุบัติเหตุกับรถของพี่ๆในกลุ่มนิดหน่อย ทำให้พี่คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ก็เลยพากันไปที่อนามัยของหมู่บ้านเพื่อที่จะทำแผลเบื้องต้น ผมเป็นคนอาสาพาพี่เขาไปทำแผลภายในอนามัยขณะกำลังนั่งรอคุณหมอทำแผลให้พี่เขาอยู่นั้น มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิคนหนึ่งมาถามเจ้าหน้าที่ที่อนามัยที่อยู่ข้างๆผมว่า ศพแม่ลูกที่ตายเมื่อ2 วันที่แล้วฝากใส่รถผมไปเลยไหมครับพี่ ผมใจหายวูบเลยครับ จึงขอเจ้าหน้าที่เขาดูแค่ใบหน้าศพ เจ้าหน้าที่ถามกลับว่าน้องเป็นญาติเขาหรือเปล่า แต่ผมบอกว่าไม่ได้เป็นครับ แต่ และผมก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้เจ้าหน้าที่ฟัง เขาจึงให้ผมดูแค่ใบหน้าของศพ พอเปิดมาผมถึงกับทรุดเลยครับพูดอะไรไม่ออก ผมที่ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ไปตามพวกพี่ๆทั้งหมดมาดูพี่ๆในกลุ่มทั้งหมดตะลึงกับใบหน้าศพนั้นมากอาการเดียวกันหมด มันคือคนคนเดียวกับที่พวกเราเจอเมื่อคืนในป่าครับ ใบหน้าเหมือนกันเป๊ะ คนที่เราเจอในป่าคือป้าคนนั้นเขาได้ตายไปนานแล้ว พวกเราตัดสินใจกลับกันโดยเร็วที่สุด ขณะกำลังเดินไปเอารถก็มีลุงแก่ๆเดินถอดเสื้อเดินเข้ามาถามพวกผมว่า ไอ้หนุ่มคนกรุงเหรอ เข้าไปบ่องสโนดเบียงมาสิ รถถึงได้เลอะโคลนเละเทะขนาดนี้ พวกผมก็งงว่าแกพูดถึงอะไร แกก็เลยเล่าเรื่องให้พวกผมฟังว่า สมัยก่อนมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ในป่าลึกที่พวกเองเข้ากันไปนั่นแหละก่อนถึงน้ำตก ชื่อหมู่บ้านโละตึง คนในหมู่บ้านพากันล้มตายเพราะสารตะกั่วที่ปนเปื้อนมาในลำธารที่เขาใช้ดื่มกินกัน จนตายกันเกือบยกหมู่บ้าน และชาวบ้านส่วนที่เหลือก็เลยย้ายออกมาอยู่ที่หมู่บ้านด้านนอก ทิ้งที่อยู่เดิมรกร้างจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านแถวนั้นเลยเรียกว่า บ่องสโนดเบียง ซึ่งภาษากะเหรี่ยงมันแปลว่าพื้นที่ชุมนุมผี จึงทำให้ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปหาของป่าแถบนั้น เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้บางทียังไม่กล้าเข้าไปกันเลย และมันยังมีเรื่องเล่าขานอีกมากมาย ว่าสมัยก่อนพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพรมแดนติดต่อระหว่างไทยกับพม่า บางทีพวกผู้ก่อการร้ายได้ใช้เส้นทางบริเวณนี้เพื่อเป็นช่องทางลำเลียงยาเสพติด จึงทำให้มีการสู้รบกันเป็นแรมเดือนแรมปี มีศพล้มตายมากมายก่ายกองบริเวณป่าแถบนั้น พวกผมตะลึงเลยครับ จากนั้นพวกเราก็ลาคุณลุง ลาผู้ใหญ่บ้าน และก็พากันเดินทางกลับเข้าเมืองกันในทันที สิ่งที่จะตักเตือนกันเวลาไปเที่ยวสถานที่ที่มันต่างบ้านต่างเมือง เที่ยวป่าเที่ยวเขา หรือที่ที่เราไม่คุ้นเคย ถ้าไม่ได้เป็นการลำบากเกินไปนัก ก็จงเตรียมของเซ่นไหว้เจ้าที่สักนิด เจอศาลเจ้า ศาลอะไรก็ตาม ก็จุดธูปว่ากล่าวขอขมาสักหน่อย ก็คงจะไม่ได้เป็นการเสียหายอะไร เรื่องเหล้าเบียร์สิ่งของมึนเมา ก่อนจะกิน หากเปิดเส้นเจ้าที่ก่อนสัก 2-3 ฝา แล้วค่อยกินก็น่าจะเป็นการดีครับ สิ่งเหนือธรรมชาติมีอยู่รอบตัวเรามากมาย สิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราควรเคารพบูชา อย่ามองเห็นเป็นเรื่องเสียเวลาเลยครับ เพราะในบางทีเราอาจจะต้องเสียอย่างอื่นที่มากกว่าการเสียเวลาก็ได้ หากเราไม่ยอมปฏิบัติมัน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง BLACK ROOM ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า กราบสวัสดีครับ